ก็เรื่องลิขสิทธิ์ถ้าคุณละเมิดลิขสิทธิ์ คุณก็ผิดผิดทั้ง จรรยาบรรณของคนคนนั้นด้วยผิดทั้งกฎหมายบ้านเมืองด้วยทำให้ถูกต้องดีที่สุดครับ อันไหนที่คิดว่าเข้าข่ายว่าเราจะละเมิดสิทธิ์ บอกเจ้าของเขาผมว่าเรื่อง ลิขสิทธิ์หรือว่าเรื่องอะไรก็ตาม เราเราละเอียดไว้ก่อนนั้นดีแน่ทุกอย่างมัน มันตรงๆอยู่แล้วนะก็เรื่องลิขสิทธิ์ถ้าคุณละเมิดลิขสิทธิ์ คุณก็ผิดผิดทั้ง จรรยาบรรณของคนคนนั้นด้วยผิดทั้งกฎหมายบ้านเมืองด้วย แต่ว่า ผิดถูกยังไง คนที่ถูกละเมิดกับคนที่ที่ละเมิดก็ไปเถียงกันในในศาล นะครับ เออเราเอง รับรู้เพียงแค่ข่าวสาร เท่าที่เขาพูดเท่าที่เขาอยากให้เรารู้ และเราตัดสินไม่ได้เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของคนสองคนครับ ของคนที่ละเมิดกับคนที่ถูกกล่าวหาว่าละเมิด นะครับกับเจ้าของลิขสิทธิ์สมัยก่อนเราทำละครเนี่ยลิขสิทธิ์ของของของ เรื่องที่เรา เรา เป็นเป็นลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ของเราเราแต่งเองนะนะ เซ็นให้เขา ตอนนี้จะมีรีเมค ไม่ได้
อ๋อจะรี
ทั้งทั้งที่เป็นของตัวเองก็ก็ก็ มันก็ มันก็เป็นกฎหมายเราก็ต้องเคารพอ่ะกูก็เปลี่ยนเรื่องดิ แค่นั้นเอง
เปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องทำ
ก็คือทำทำใหม่เลยนะพ่อนะก็คือทำใหม่เลย
เอ้า เรื่องเรื่องที่แล้วก็คิดเองก็ทำไมกูจะคิดไม่ได้อ่ะเออแค่นั้นเอง โอ้ยไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ ไม่ต้องมาปรึกษาไม่ต้องปรึกษาพี่เลยนะครับเออพูดก็ยังไม่ค่อยชัดเงี้ยนะเอาไปไปปรึกษานักกฎหมายอะไรอย่างนั้นดีกว่าแต่ว่าทำให้ถูกต้องดีที่สุดครับ อันไหนที่คิดว่าเข้าข่ายว่าเราจะละเมิดสิทธิ์ บอกเจ้าของเขา ผมว่า มนุษย์นะนะมันมีความเมตตาอยู่ในจิตใจอยู่แล้วโดยเฉพาะคนไทยด้วยกันเองคนวงการด้วยกันเองเนี่ยมันก็ต้องเออหยวนอ่ะได้อ่ะ นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป ครับก็ประนีประนอมกัน คนไทยด้วยกันเองครับ ผมว่าเรื่อง ลิขสิทธิ์หรือว่าเรื่องอะไรก็ตาม เราเราละเอียดไว้ก่อนนั้นดีแน่ ไม่ไม่ไม่งั้นมันปวดหัวที่หลัง หลายหลายครั้งหลาย หลายครั้งที่ คนทำ ทำ ละครทำซีรีส์ทำหนังนะครับ เอ่อ บรรจุ ของที่มีที่มีเจ้าของลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ไป
ค่ะ
แล้วมาปวดหัวทีหลังมีแยะ แล้วก็ โดนเขาเรียกทีหลังนะครับ มันมากกว่านะเขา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 ถือว่าคุณละเมิดด้วย แบบอาจจะคิดค่าละเมิดไปอีก
หลายเท่า
ไม่รู้ว่า ก็มีตั้งแต่ด่ากันต่อยกันถึงยิงกันฆ่ากันมีเยอะถ้าถ้าใช้อารมณ์นะ มันได้หมดอะ เออ ก็ต้อง ตั้งสติ <laughs> ให้ดี เพราะว่าปัญหามันไม่ใช่แก้ไม่ได้
ค่ะ
ทุกปัญหาในโลกนี้นะครับ ผมว่า ถ้าใช้อารมณ์อารมณ์แก้ไขก็เออบันเทิงอ่ะมีแต่บันเทิง นะ